สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 20 นะครับมกราคม 2566 นะครับ สำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมวันละ2รอบนะครับ รอบเช้า 9:30 นกับรอบบ่าย บ่ายโมงตรงนะครับวันละ2คลิป2รอบนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้ไม่พลาดนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามไว้ก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับหัวมุมทางนี้ หัวมุมทางนี้ ทางไหนก็ไม่รู้ เห็นก็ว่าติดตามอยู่นะครับประมาณนี้นะกดติดตามกดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ แนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาแทนคำขอบคุณทุกท่านนะครับโดยการมอบเลขให้ลุ้นๆกันนะครับ หุ้นนี้คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ อาจารย์ชอบเอารูปนี้มาลงบ่อยที่สุดเลยเพราะว่าเป็นรูปที่สวย สีสวยมากเลย เป็นมุมที่สวยด้วย น้ำก็ สีใสสีฟ้าดอกซากุระข้างๆอาจารย์ก็ สีชมพู ภูเขาฟูจิก็สวยด้วยนะเป็นภาพที่สวยมากๆภาพนี้ก็เลยเอามาลงบ่อยที่สุดนะถ้าใครเบื่อก็บอกนะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละมันมีเยอะแยะเลยรูปประเทศญี่ปุ่นอาจารย์ถ่ายมาไว้เยอะแยะเลย ไม่ได้ถ่ายเองนะ <laughs> คนอื่นเขาถ่ายมา <laughs> ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับมาชมเลยรอบเช้ามีเลขอะไรบ้างนะครับ นี่คือเช้า012นะ เน้นที่1กับ2นะครับ1กับ2นะ1กับ2 1อะไรคะเนี่ย1441นะครับ1551 1661 1771 1881นะครับ1991อีกตัวหนึ่งแล้วกัน1991นะครับส่วน2นะครับ2662 2772 2882 2992นะครับประมาณนี้นะวิ่ง วิ่งกับลูดนะครับ วิ่งลูดก็ 1 กับ 2 นะครับ ประมาณนี้นะ ชนชอบคอยจัดนะครับนิเคอิเช้านะครับ เรียนตามนี้นะครับ1กับ2 1กับ 2 ตัวรองคือ0นะ วิ่งรูดก็1กับ2นะครับ ส่วนคู่เจาะเนี่ย ขอเน้นตรงนี้นะอ๋อไม่ใช่ เอาใหม่ ขอเน้นตรงนี้นะ1 6 7 1 7 1 8 1 9 2 6 2 7 2 8 2 9นะครับ ถ้า0มาก็น่าจะ0 6 0 7 0 8 0 9ราวๆนี้นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะนิเคอิเช้า พบกันใหม่อีกทีก็หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้า ก็เท่านี้ก็แล้วกันครับ โชคดีเฮงๆๆครับ สวัสดีครับ